แล้วก็อย่างแน่นอนนะ ปุ๊ก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนป๊อปได้นี่ใช่ไหมไม่สามารถ <laughs> เหมือนป๊อปก็เขียนโน้ตมาพี่เวลาเทศช่วยพูดตรงนี้หน่อยนะ ป๊อปก็ไม่สามารถเปลี่ยนปุ๊ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ อย่างมากก็คือป๊อปก็คือทำตัวให้ดีที่สุด และก็หวังว่าปุ๊จะเห็น แล้วก็สามารถจะเปลี่ยนไปได้บ้างใช่ไหมครับแต่นั้นเราไม่พ่อแม่ก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรลูกได้อย่างมากก็คือดูแลอย่างดีแล้วก็แนะนำสั่งสอนดังนั้นเราจึงไม่ต้องเหลืออะไรที่จะมากังวลมากมายนะ เราก็ทำเต็มที่และถือฝากไว้กับพระเจ้านะครับคริสเตียนจึงสามารถเป็นบุคคลเดียวในโลกที่สามารถดำเนินชีวิตโดยวิถีทางแบบนี้ได้ เพราะถ้าเราไม่เชื่อพระเจ้าเราก็คงจะต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวเราเอง เราต้องปิดยอดขายเองเราต้องตื่นเช้าขึ้นให้ขยัน นะเราต้องสามารถเตรียมตัวอย่างดีแน่นอนสิ่งนี้เราต้องทำอยู่แล้วแต่ในสุดแล้วจะมีช่องว่างจะมีบางส่วนที่เราคุมไม่ได้เราไม่สามารถคุมว่าคนจะมาเรียน เทควันโดกับเรา <laughs> หลังจากเทควันโดมีเยอะมากนะได้อย่างตลอดเวลาหรือไม่ จะมีกิจการจากเกาหลีมาเปิดนะตอนนี้มาเปิดแล้วในกรุงเทพนะครับที่แบ่งปันพี่น้องว่าการแต่งงานครบวงจร นะในข่าวบอกว่า เจ้าของวงการที่ในการจัดเทศกาลจัดการให้บริการแต่งงานครบวงจรของเส้นทองหล่อเนี่ยกำลังเดือดร้อนมากเลยเพราะว่าบริษัทเกาหลีมาเปิดโดยตรงนะทั้งแต่งหน้าทั้งทำผมทำหน้าตารูปแบบของขวัญของชำร่วยชุดเป็นสไตล์เกาหลีหมดเลย นะครับของแท้เลยแม้คนทำผมก็ยังอุตส่าห์เอามาจากเกาหลี นะครับแล้วของปลอมจะอยู่ที่ไหนล่ะครับใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราพบว่าสถานการณ์ในโลกนี้มีแต่การเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นดังนั้นการที่เราดำเนินชีวิตโดยเราไม่รู้จักกับพระเจ้าเลยนั้นเราจึงไม่สามารถจะละความวิตกกังวลได้เพราะเราจะเต็มไปด้วยสถานการณ์ที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่กังวลและเราอดทนในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นไหมครับ เราพบว่ามีคนที่ชื่อคนหนึ่งชื่อนโปเลียนฮิลนะครับซึ่งเป็นคนที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนที่ประสบความสำเร็จกว่า500คนได้บอกว่า เขาได้สัมผัสว่าคนเหล่านั้นที่สามารถประสบความสำเร็จได้นั้นล้วนเป็นคนที่มีความภาคเพียรอดทนแล้วทำงานอย่างไม่ลดละแม้ว่าหลายอย่างเขาคุมไม่ได้ก็ตาม ก็ตั้งใจทำต่อไปนะครับไม่มาบ่นต่อว่าสิ่งต่างๆนะครับและเมื่อเราสามารถจะควบคุมตัวเอง ได้มากขึ้นนะครับเราสามารถอดทนมากขึ้นผลก็คือเราจะนับถือตัวเองสูงขึ้น เราจะชอบตัวเองมากขึ้นเราจะมุ่งมั่นมากขึ้นและเราจะมีความมั่นใจมากขึ้นเมื่อเรายังคงทำงานที่เราควรทำต่อไปนั่นคือประการที่1นะครับสถานการณ์ที่เราควรจะอดทนก็คือสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ประการที่2ก็คือเมื่อคนไม่เปลี่ยนพี่น้องพูดเลยครับเมื่อคนไม่เปลี่ยน เมื่อคนไม่ยอมเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่จะต้องทำนะครับ พระเจ้าบอกว่าให้เราอดทนนะเหมือนกันในข้อ10บอกว่าพี่น้องทั้งหลายจงเอาแบบอย่างการทนทุกข์ของการอดทนและการอดทนของผู้เผยพระวจนะ ผู้ได้กล่าว ความในพระนามขององค์ผู้เป็นเจ้านะครับ เราพบว่าหลายครั้งคนที่เกี่ยวข้องกับเรานั้นก็ไม่เปลี่ยนแปลงสักทีหนึ่ง นะครับลูกเราก็ไม่เปลี่ยนตามที่เราต้องการนะครับสมาชิกก็มาโบสถ์ไม่ตรงเวลาสักทีหนึ่ง <laughs> นะครับหรือหลายคนที่อาจจะผู้นำนมัสการก็รู้สึกเครียดมากดูสินะคนส่วนหนึ่งก็นมัสการเต็มที่อีกคนหนึ่งก็มองตาโตใช่ไหมนะไม่ยอมนมัสการสักทีหนึ่งนะครับหรือว่าลูกเราก็ไม่ขยันแข็งร้องไห้ตอนกลางคืนนะหรือมีเหตุการณ์หลายอย่าง หรือว่าสามีเราร้องไห้ตอนกลางคืนไม่ใช่แต่เป็นลูกนะครับหรือมีสถานการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นคนนั้นก็ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเมื่อคนไม่เปลี่ยนแปลงจึงเป็นเรื่องที่เราต้องอดทนใช่ไหมครับ เราจึงไม่มีการน็อตหลุดนะเราจึงไม่มีการทำร้ายหรือดุด่าว่ากล่าวไป นะครับ ฝ่ายครอบครัวผู้ชายก็ต้องอดทนรอคอยการแต่งตัวของภรรยา นะครับอาจจะใช้เวลาเนิ่นนานสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่เสร็จสักทีอดทนในการที่ภรรยาเลือกซื้อของนะครับหรือผู้หญิงก็ต้องอดทนต่อความขี้หลงขี้ลืมของสามี นะทำไมง่ายๆแค่วันแต่งงานทำไมจำไม่ได้ ผู้ชายบอกมันง่ายที่ไหน ผู้หญิงก็บอกแล้วมันยากตรงไหนนะครับแค่วันเกิดวันแต่งงานแล้วก็วันที่เราเจอกันครั้งแรกของขวัญที่เราเจอกันครั้งแรกร้านอาหารที่เราไปกินกันครั้งแรกมันยากตรงไหน ผู้ชายบอกเราขอยอมแพ้แล้วกัน <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเรานั้น จะต้องอดทนต่อการไม่เปลี่ยนแปลงของลูกน้องเราใช่ไหมครับหรือคนพระเจ้าก็ยังอดทนต่อเราด้วยจริงไหมครับเราก็ยังดูสิเราก็ยังไปสารภาพบาปอยู่ได้ทุกอาทิตย์ นะครับเรื่องเดิมนะขอพระเจ้าขอสารภาพบาปเรื่องเดิมเวอร์ชันที่5นะครับ อะไรที่เป็นต้นนะครับ ความอดทนนั้นภาษากรีกใช้คำว่านะฮะ macro นะครับคำว่า macrothermos นะมาจากคำว่า macro กับ thermos ซึ่งเป็นคำที่พัฒนามากลายเป็นคำว่าเทอร์โมมิเตอร์ นะครับความอดทนนั้นรากศัพท์ภาษาเดิมเป็นเหมือนเทอร์โมมิเตอร์หมายความว่าต้องให้นานจนกว่าจะร้อน นะต้องสามารถจะเหมือนกับเป็นฟิวส์นะครับต้องไม่ขาดเวลาไฟตกขึ้นขึ้นลงลง นะเราต้องไม่ฟิวส์ขาดใช่ไหมจริงว่าเพราะนั้นความอดทนคือคนที่ไม่ฟิวส์ขาดง่ายๆนะ <laughs> คนที่ ไม่อดทนนั้นฟิวส์จะบางมาก นิดเดียวเขาก็บ่นได้แล้ว คนประเภทนี้ก็จะทำให้เกิดความเสียหายนะครับเซลแมนที่ไม่อดทนนะครับอาจจะเสียลูกค้าไป นะครูที่ไม่อดทนอาจจะทำให้นักเรียนเกลียดวิชาภาษาอังกฤษไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ารำคาญหรือโมโหเด็กที่ท่องศัพท์ไม่ได้สักทีหนึ่ง นะครับหัวหน้าแคร์ที่ไม่อดทน ดูด่าว่ากล่าวคนในแคร์ก็อาจจะทำให้แคร์ไม่ขยายก็ได้ภรรยาที่ไม่อดทนต่อสามีสามีก็อาจจะมีความทุกข์แล้วก็ไม่สามารถจะทำตามมาตรฐานที่ภรรยาบอกได้นะครับหรือภรรยาหรือสามีที่ไม่สามารถอดทนต่อภรรยาก็ไม่สามารถแสดงความรักได้อย่างเหมาะสมใช่ไหมครับรู้สึกเบื่อเธอเหลือเกินที่ทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับความรักในครอบครัวก็มีปัญหาครอบครัวจำนวนมากมายต้องได้หย่าร้างกันเพราะว่าทั้งสองฝ่ายนั้นไม่สามารถอดทนต่อกันได้แล้วฉันจะไม่ทนต่อไปแล้ว สามีก็บอกฉันก็เหมือนกัน ภรรยาบอกฉันไม่อดทนก่อน <laughs> ก่อนแยกกันทะเลาะทิ้งทวนอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอดทนกับการไม่เปลี่ยนแปลงของคนใช่ไหมครับเพราะเรารู้ว่าวิธีการที่เกิดผลที่สุดในการเปลี่ยนแปลงผู้คนก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง การเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นมีผลอย่างชัดเจนรุนแรงจริงๆนะครับประการที่3เมื่อไหร่บ้างที่เราต้องอดทนก็คือเมื่อเราไม่เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับเราพบว่าพระคัมภีร์ยากอบได้พูดถึงชายคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคนที่สามารถอดทนได้อย่างไม่น่าเชื่อก็คือโยบนั่นเองนะครับ โยบนั้นเป็นเหมือนคนที่ผ่านการอดทนและก็ความทุกข์ยากระดับชนะเลิศจนเข้ารอบสุดท้ายที่สามารถชนะนาดาวมาได้ไม่ใช่นะครับ โยบนั้นสามารถเป็นตัวอย่างที่ชนะเลิศนะครับในความอดทนและในตัวอย่างความยากของปัญหาที่เกิดขึ้นที่ดูแล้วไม่สามารถเข้าใจได้เลย นะครับโยบเจออะไรครับ โยบนั้นเริ่มต้นในการเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในยุคที่เขามีทุกอย่างที่ควรจะมีแต่สิ่งที่เขามีอยู่นั้นภายในเวลาเพียงแค่2วัน ทุกอย่างก็หายไปหมดเลย เราเห็นพระคัมภีร์โยบในโยบบทที่1นะครับข้อที่9ถึงข้อที่22นะครับ ไม่ทราบมีใน PowerPoint หรือเปล่านะ มีนะเอาพี่ต้องลองอ่านสักหน่อยดีไหมครับ นะครับ1 2 3โยบยำเกรงพระเจ้าเปล่าๆหรือพระองค์มิได้ทรงกั้นรั้วล้อมตัวเขา และครัวเรือนของเขาและทุกสิ่งที่เขามีอยู่เสียทุกด้านหรือพระองค์ได้ทรงอำนวยพระพรงานในน้ำมือของเขาและฝูงสัตว์ของเขาได้ทวีขึ้นในแผ่นดิน แต่ขอยื่นพระหัตถ์เถิดและแตะต้องสิ่งทั้งสิ้นที่เขามีอยู่แล้วเขาก็จะแช่งพระองค์ต่อพระพักตร์พระองค์ แต่พระเจ้าได้ตรัสทูลกับซาตานว่าดูเถิดบรรดาสิ่งที่เขามีอยู่ก็อยู่ในอำนาจของเจ้า เพียงแต่อย่ายื่นมือแตะต้องตัวเขาเท่านั้นซาตานก็ออกไปจากพระพักตร์พระเจ้า ต่อไปเลยครับอยู่มาวันหนึ่งเมื่อบุตรชายหญิงของท่านกำลังรับประทานอาหารและดื่มเหล้าองุ่นอยู่ในเรือนของพี่ชายหัวปีของเขาผู้สื่อสารมาหาโยบเรียนว่า วัวกำลังไถนาอยู่และลากำลังกินหญ้าที่ข้างๆและมีคนเสบามาโจมตีเอามันไปและฆ่าคนใช้เสียด้วยคมดาบ และข้าพเจ้าผู้เดียวหนีรอดมาเรียนท่าน เหตุการณ์ที่หนึ่งเกิดขึ้นเลยใช่ไหมครับต่อไป ข้อ16ขณะที่เขากำลังพูดอยู่มีคนหนึ่งเข้ามาเรียนว่าเพลิงของพระเจ้าตกลงมาจากฟ้าสวรรค์ไหม้แกะและคนใช้และเผาผลาญเสียหมดและข้าพเจ้าแต่ผู้เดียวหนีรอดมาเรียนท่าน ต่อไป17ขณะที่เขากำลังพูดอยู่มีอีกคนหนึ่งมาเรียนว่าชาวเคเดียจัดเป็นสามกองทำการปล้นเอาอูฐไปและฆ่าคนใช้เสียด้วยคมดาบและข้าพเจ้าผู้เดียวได้หนีรอดมาเรียนท่านคือคนเดียวมันมาเรียนตลอดเลยนะครับข้อ18ขณะที่เขากำลังพูดอยู่มีคนหนึ่งมาเรียนว่าบุตรชายหญิงของท่านกำลังรับประทานและดื่มเหล้าองุ่นอยู่ในเรือนของพี่ชายหัวปีของเขาและดูเถิดมีพายุใหญ่ข้ามถิ่นทุรกันดารมากระทบเรือนทั้งสี่มุมและเรือนนั้นได้พังทับคนหนุ่มสาวและเขาได้ตาย ข้าพเจ้าผู้เดียวหนีรอดมาเรียนท่าน ข้อ21ครับท่านว่าข้าพเจ้ามาจากครรภ์มารดาของข้าพเจ้าตัวเปล่าและข้าพเจ้ากลับไปตัวเปล่าพระเจ้าประทานและเอาไปเสียสาธุการแด่พระนามพระเจ้า ในเหตุนี้ทั้งสิ้นโยบไม่ได้ทำบาปหรือกล่าวโทษพระเจ้า เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงว่าโยบนั้นเป็นบุคคลที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อได้เกิดขึ้นกับเขา นะครับเราพบว่าทุกวันนี้เราอาจจะมีปัญหามีความลำบากโยบนั้นสูญเสียทั้งเงินครอบครัวเพื่อนฝูงทุกด้านในชีวิต แล้วหลังจากเวลานั้นในข้อต่อไปภรรยาก็มาให้กำลังใจโยบ